เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านจะประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจาภาคีอยู่เสมอๆการผสมผงท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่นผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหผงม,มหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบแล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอ,อนาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกันผู้ที่ผสมผงพระของท่านโตมีขรัวตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปะลัดมินท่านเป้พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโตลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจาภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุดงาช้างส เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงาหรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอเนื่องจากผสมน้ำมันต่างอิวมากขึ้นแต่แข็งแกร่งมีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบาวกว่าพระพิมพ์อื่นๆ5ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้างสีขาวสีขาวตุน่นมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรีทางเมตตามหานิยมทางดนบรรดาลให้มีโชคลาภทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกันคือกว้าง4.1เซนติเมตรสูง6.1เซนติเมตรโดยหลวงวิจารณ์เจรไนเป็นผู้ทำแม่พิมพ์ให้คุณหลวงสิทธิ หัวหน้าช่างสิบหมู่นายเจิมนายจรวงช่างหล่อคู่แฝดและช่างตกแต่งในพระราชวังมีช่างสิบหมู่ช่างบ้านช่างหล่อช่างต่อเรืออู่บางขุนพรมนอกช่างอ่างทองและช่างอายุธยาแต่ละช่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกันเยอะแยะทุกคนที่แกะพิมพ์มาให้ท่านโตปู่คำว่าท่านโตว่าสวยทั้งนั้น เพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์มีเจตนาดีจึงเอามาถวายนี่เป็นคำพูดของท่านโตปูคำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวยพวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมายและผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้นจะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังหลวงวิจารณ์จีรไน ได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจังตอนที้เป็นสมเด็จแล้วแม่พิมพ์ของหลวงวิจารเป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใดๆเมื่อเวลาจะสร้างนั้นสมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งนึงจะให้ในายน้อยซึ่งเป็นง่อยและอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้วเลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำลมผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วย ตำจนละเอียดดีแล้วจึงให้หนายน้อยกับพระธรรมถาวรช่วงช่วยกันพิมพ์พระลงในแม่พิมพ์ที่ช่างเทศและหลวงวิจารเจรไยเป็นคนแกะแม่พิมพ์ให้ใหม่เป็นแม่พิมพ์ขนาดเล็กรูปหลังเบีย้ยฐานสามชั้นเสร็จแล้วใส่บาทเก็บไว้ในกุฏิชั้นในแล้วทำพิธีปลูกเสกวันละสามครั้งคือเช้ากลางวันและหัวค่ำวัสดุที่ใช้สร้างพระ ท่านจะประคุณพระเทพจานเทวีละมูลสุตาคาโมวัดระคังอ้างคำบอกเล่าจากท่านเจ้าคุณพระธรรมทาวรช่วงซึ่งเป็นพระฐานานุกรมของเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่อหนึ่งว่าการสร้างพระสมเด็จของเจ้าประคุณนั้นท่านใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลักเพราะเปลือกหอยด้านในมีมุกสองประกายสดใสผสมด้วยข้าวสุกเกสรดอกบัวขี้คลายใบเสมา น้ำมันตังอิวเนื้อและเปลือกกล้วยหอมขี้ทูบในพระอุโบสถด,ดินกรุตตามพระเจดีเก่าเก่าเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้วและผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม